ลงไงดี
อ่า แมปใหม่ก็ไม่คุ้นเหมือนกัน
เออ <laughs> เฮ้ยเอาเพื่อนมาให้ดีกว่า
ฮะ
เพื่อนมาให้ตอนเนี้ยลองตามเพื่อน
อ๋อ
เฮ้ยคนกระติดนึงชิลแล้วมันลงไปไหนเนี่ย
ข้างบนเต็มเลย
เฮ้ยปืน โหยไปไหน
โอ้ยพกเล่นแล้ว
คนโคตรเยอะ
โอ้ย เยอะ
เฮ้ยอันนี้ อะไร อะไร ครึ่งครึ่ง ชิวชิวมาบนหัว
อุ้ยหลัง ตั้ง
เอออีกคนเดียวตั้งตี้เนี่ย
ทำหาที่ชุบนะ
ถ่ายไปเนี่ย มันมานะมันมานะ
ไม่
เฮ้ยข้างหน้าเจอเฮ้ย
นี่เสียงเท้าตรงนั้น
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ยังมีอีกเหรอ
ไอคนที่มันหนีไปตอนแรก ขอฮิวกัน จะตาย
ตึงมือ
เพื่อนสู้ต่อยแล้วเพื่อนเดือดมาก เดี๋ยวเริ่มไปอยู่แค่นี้ โอ้ยโอ้ยก่อแตก
สุดยอดเลยเพื่อนนะ นี่เสียงประตู
ไปไหนแล้วล่ะ
อยู่ข้างบนตรงที่ผมเป็น อุ้ย โคตรเจ็บ
เออ โอเค
สวย
ไปการเก็บก่อฮิวเลย
วันนี้คิดว่าเองใช่ไหมมีคนตามหลังเรามา ปาน ข้างหลังประมาณสองคน ไม่สองตีพูดผิด รีบเก็บของรีบออกดีกว่านะ อุ้ยสวย ไม่กูตาย
โอ้ยโคตรดึกที่แต่ว่าสองตีเราสองคนยังไงใช่แล้วนะ
สัตว์ มาเข้มว่ะฟานตอนนี้
เออ มาแล้วมาแล้ว
อีกตัวอีกตัว โอ้ปืนหาเลยเนี่ย
เอ้าอยู่ข้างหลัง
เกาะแตก55อีกนิดเดียว เกาะแตกก็ กูเจาะเนื้อมัน
พินไปไหนเฮ้ยโหกากาศ
โอ้โหอย่างคม
เออโหอย่างมัน
อย่างคมว่ะลุมกันยิงกลางอากาศ
เฮ
ไม่ร้อดว่ะ เอ้ยเดี๋ยวเราเกมหมดเลยป่ะเนี่ย
ใช่เราเก็บสองตีนี้เลย เวอร์มาก
อ้าวบ้านเอ้าเดี๋ยว enemy detect
เอ้ยใหญ่ละ คืออะไรอะ
มันบอก enemy detect แต่ไม่บอกว่าอยู่ไหน
ตรงนู้นไม่คิดมันขึ้นฝั่งนู้นอะ
อ๋อเหรอโอเค
เอ้าไหนอะข้างล่างเหรอ มีใต้ดินด้วยเหรอ
จำได้มีคนนอนอยู่แต่มันไม่ตายเหรอ
อะไรปะเนี่ยอันนี้คือหรือว่าเป็นแบบวิเจป่ะ
ฮะ หรือบัตรฮาวมองเห็นผี
ไม่รู้บักว่ะ ใช่ละ
เจอแล้ว
โอ้โห
ล้ม
สวย
เอ้ยไอ้ห่ากูยิงทะลุหน้าต่าง Rainbow Six กูเล่น Rainbow Six
มันมามันมา มันออกมามันออกมามันออกมา
โอ้โอเคโอเค
เอากลับไปละ โหยใช่ละอันนี้คือชุบไม่ได้ชุบมันออกมาแน่ มันมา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 มา คนเราไม่น่าโผล่ไม่คิดเลยกลายเป็นแบบเฮ้ยโอ้โห
โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ย
โดนยิง sniper เอาหัวระยะประชิดว่ะ
มันหมดตี้เหรอ มันมีแค่นี้เหรอ
หมดตี้ หมดแล้วมันมีแค่สองคนกูสแกนเจอแค่นั้น
อ้าวแล้วเขาอ๋อยิงเขาติดได้ใช่ปะ
มันตายแล้วเด้อ
โหพวกเรานี่มันก๊อตจริงๆอ่ะสองตี้อ่ะ
ใช่ sniper คนแรกที่มัน เอาว่ะเอ้ยจังหวะเมื่อกี้กระโดดยิง sniper เข้าหัว
เฮ้ยแชมป์ไปตายเนี้ย
เอ้ย เริ่มมีกำลังใจแล้ว
เออหลังจากที่แบบดูอ๋อแล้วคือมามีพลังอะไรตอนที่แบบเหลือสองคนเนี่ย
เออจริง
แต่นี่กระสุนไม่ค่อยมีเท่าไหร่พอเจอตี้เยอะ
เห็นหน้าต่างนี่วะ <laughs> Rainbow Six กูยิงทะลุเข้าหัวเลย
<laughs> มันยิงกันอยู่เหรอ
ปล่อยเขายิงไปเอ้ยข้างหน้ากูเลยข้างๆกูเลยเนี่ย เอ้ยอย่ายิงกูไม่มีกระสุน เหี้ยแล้ว ฟังข้างหน้า
หลบนะหลบนะหนีนะหนีนะเข้าวงไหมเข้าวงตรงเข้าวงไหม
เข้าวง
โอ้โห
แกน วิ่งไปวิ่งไปมันกลัวสแกนเหรอเชื่อกู ไม่เลย
เราต้องวิ่งนะสไลด์ไหมเอาไหม โอเควิ่งนะ
โอเคมันอยู่ใกล้ๆกูเลยมันอยู่ฝั่งขวามันอยู่มันขนาบข้างกับเรา
<laughs> วิ่งเอา มันตามมาแน่เลยเนี่ยฝากหันไปด้วยโห
มันตามมาเต็มเลย มีเข้าบ้านได้ปะ
พยายามพยายามวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป
โอ้ยโอ้ยยิง โอ้โอเคเห็นหมดแล้วมันเห็นเราหมดแล้ว มันจะมาฆ่ากูหนึ่งคน วันแมนอาร์มี่มีคนสามคนวิ่งล้อมมึง
ได้ไปเนี่ยรอดอ่ะโอ้ยเดี๋ยวนะ
เลือดกูจะหมดแล้ว ใกล้ตายแล้ว ขอให้รอดนะขอ
ได้อยู่ ลองหนด้วย
ล้างคนที่ยืนนิ่งๆ เฮ้ยลองหน
ใช่ใช่ใช่นี่แฟนเสียพอดี วิ่ง
วิ่งดีรอคุยอะไร เปิดประตูหลอก
ข้างสลิง เฮ้ยแต่ต้องไม่ได้ไม่ได้ต้องเข้าวง ทางขวา ไปดบฮิวในบ้านกันดบฮิวในบ้าน
จริง 45 วิ จะไม่ได้ฮิวเลยต้อง speedrun เข้าวงโดยที่ไม่มีใครยิงกูแม้แต่นัดเดียว
<laughs> มีเมียคิดป่ะ
ไม่มี med kit ใหญ่
โอเค วิ่งให้แบบ
ไม่ได้
เร็วปันไปบ้านไหม <laughs> นี่นี่นี่หันมาข้างหลังเมียคิด รีบฮิวเลย เฮ้ย เจตตี้
เจ็บตี้ว่ะ
ทำไมเก็บทุกอย่างที่ไม่ใช้เนี่ยเก็บมาทำไม โหก็คือแบบสปิตไฟช่วยชีวิตเลยตอนนั้นคือแบบ
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
แล้วโดนดูด
วิ่งฝั่งนี้ได้ เปิดอันติให้
มันตามนะ
ตามจริง ตามมาข้างหน้ากูเลยเอ้ยมันล้มข้างหน้ากู
ใช่ ดีก็เอง
เปียกซ้ำมันแป๊บนึงกูจะคว้างระเบิด ไปแล้ว เหลือสองคน คนหนึ่งโดนระเบิดตายไปเข้าบ้านไหมเข้าบ้าน
สองสอง โอเค เฮ้ยไม่ทันแล้วอะแบบนี้นะ มันตายป่ะที่แบบที่ระเบิดใส่
ตาย
โอเค
หรือเปล่า ชิบหายอ่ะมันไม่ขึ้นว่า
มันชุบมันชุบมันชุบ ใช่ป่ะ มันชุบดิโหย เวลา
กูมองโอ้โห sniper ไม่ดี ไปได้ ระเบิดกระจอก มันได้ยินเสียงตอนกูกดฮิวอะเกมนั้น
ไม่รู้เหมือนกัน
ไดินใช่ไหม ก็ดี
เข้าวงต่อแล้ว <laughs> ช่างหัวมันเข้าวงต่อไหม
ได้ได้ได้ อยากจะบอกตรงเนี้ยเหมาะไปที่ตายเรามากเลย
<laughs> เหลือหกตี้เองแชมป์ดิแชมป์ จะตายได้ยังไง โอ้ ก็คือกลับไปฝั่งที่เดิมเฉยเลย เฮ้ยก็ดีนะเพราะแบบจะได้ให้มันรีบๆยิงกันเสร็จเดี๋ยวสี่ที่ละ
เข้าวงไหมเข้าวงไหม
เออ เฮ้ยไม่แต่ว่ามันเป็นจุดคือตอนนี้ทุกคนที่แบบไปเขาอยากจะอยู่ตรงบ้านนั้นกันอ่ะคิดว่าเขาอยากจะฟาร์มเพราะนั่นคือ ถ้าเราไปก่อนอ่ะจะโดนรุมกระทืบ
มีชีชิวปะ
มี
โอเค
คือ scope ก็ไม่มีของแต่งก็ไม่มีตอนเนี้ยคือ ก็คือไม่มีอะไรเลย <laughs> รอดได้ยังไง
เออโคตรไม่พร้อม
ไม่แต่กระสุนนะที่เยอะๆคือกระสุน จริงเราไปฟาร์มรอไหมฝั่งซ้ายเหมือนจะไม่มีใครเลย
ได้ได้ฝั่งซ้ายมีใครจริง
โถคือเราชิลมากเลยเขาแบบเขายิงกัน
เออ จะพูดแบบนี้จะดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะยิงหัว เคเบิล
เฮ้ยนั่นไงปุ้มปั้มตรงนั้นอ่ะตรงเพชรนู้นยังไม่มีใครเอาแบบไม่มีใครเอานี่เลยอะ
โอ้โห โอ้
เป็นแก้ว
ข้างในนี้ Spaceship
อ๋อที่มันต้องฆ่ามอนนี่หว่า
แฮก แฮก
คือมันเหลือ12 วินะบอล
มีประตูด้วยเหรอ
อ้าวแย่แล้วบอล12 วิเราจะตายอันนี้เนี่ย
ชิบหายแล้วปิดประตูด้วยเหรอ ไม่ได้หางั้นรีบออกรีบ
ออกไม่ได้
เปิดประตูให้กูเปิดประตูให้กูเปิดประตูให้กู ปันใช่ชิชิว
ไอ้ยจิ๋วจิ๋ว <laughs> ถามจริง
ไม่มีประตูด้วย
ทำไมคือเราจะเป็นแชมป์แล้วเราจะมาตายอย่างนี้ไม่ได้นะ รีบๆฆ่ามันเลย
คนนึกว่าไม่มีประตู อ่ะ หมดยังเนี่ย
ที่ไหนอะ
ทางนี้ ข้างบนนะฮะไอ้ฮีชิวไม่มองไม่เห็น โอ้โหมีอันเดียวใช่ไหม
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนด้วยว่ะ แย่แล้วสถานการณ์รีบฆ่ารีบฆ่าเลยสุด
โอ้
เอ้าเขาเกาะไม่มีด้วยแย่แล้วตอนนี้คือตายจริงๆแล้ว ไม่นะ
จริง จริง เปิดประตูให้กูเปิดเปิดเปิด
<laughs> ถามเอ้า อันนี้คือ
ขอโทษนะ
<laughs>
ไม่คิดว่าจะปิดประตู
แล้วทวิตพื้นโอ้
ที่อะไร
ที่สอง
ฮะอ่ะ ไม่
ก็จะ <laughs> คือ โอ้โห
โอ้ก็จะที่หนึ่งอ่ะ
<laughs>
ประตูทำไมวะ กูโดนหลอก กูนึกมันจะออกมาให้กูยิงแล้วกูจะออกได้ ไม่เป็นไรฟัน
อืม
แต่กูจะเสียใจแต่ก็ภูมิใจนะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
นานเท่าไร กี่เหตุผลมากมายเท่าใด เพื่อ ที่ว่างข้างใน ก็ยังไม่เคยหายไป ไกล สุดใด จากตรงนี้ที่มองกลับไป พื้นที่ว่างข้างใน ก็ยังไม่เคยหายไป จากใจ